สวัสดีครับผมสวัสดีช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 17 ธันวาคมนะครับอากาศช่วงนี้ก็ยังหนาวเย็นบางพื้นที่นะครับก็มีทั้งที่หนาวเย็นแล้วก็ที่ไม่ค่อยหนาวนะฮะอย่างบ้านผมมันก็ไม่ค่อยหนาวอะไรนะสมุทรปราการนะครับก็แต่ก็ถือว่าไม่ร้อนอะไรนะครับก็ที่ไหนหนาวก็ระมัดระวังนะครับเรื่อง ความอบอุ่นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้นะครับเรื่องของการติดเชื้อโควิดเนี่ยมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะไม่ใช่ว่าเปิดเมืองแล้วมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวกันทุกๆท่านนะครับครับวันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเทคนิคการเลือกโปรตีนนั่นเองนะครับมีหลายท่านถามมาว่าอยากเริ่มทาน ketogenic diet อยากเริ่มทาน low carb diet อยากมีสุขภาพดีตลอดชีวิตหุ่นดีตลอดชีวิตจะเลือกโปรตีนอย่างไรนะครับต้องบอกอย่างนี้ฮะบอกว่า มีหลายๆท่านนะครับที่ผมดูแลในคลาส Ketogenic Diet VIP ของผมนะครับก็เกือบพันท่านแล้วพันกว่าท่านแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยมีปัญหาคือว่า ทานโปรตีนเสริมกันมาเยอะนะครับโปรตีนชงโปรตีนผงโปรตีนโน่นโปรตีนนี่นะครับคือได้ยินว่าเขาว่าดีอ่ะมันจ่ายตังค์เยอะแล้วมันจะดีอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราทานโปรตีนผงเยอะๆเนี่ยมันดูดซึมได้เร็วมากถามว่ามันดีตรงดูดซึมเร็วแต่มันก็มีข้อเสียตรงดูดซึมเร็วครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูดซึมเข้าไปเร็วจะกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลินและเมื่อท่านโดนกระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้บ่อยๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านจะเป็นเบาหวานในอนาคตและก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ฮอร์โมนตัวนี้โดนกระตุ้นนะครับไขมันที่ท่านทานเข้ามาหรืออาหารที่ท่านทานเข้ามาจะไม่ยอมเผาผลาญจะไปเก็บเป็นไขมันรอบพุงทันทีอันนี้คือความอันตรายของการทานนะครับพวกโปรตีนผงโปรตีนชงนะครับแรกๆอาจจะไม่เห็นผลไม่เห็นข้อเสียแต่ทานไปนานๆรับรองงานงอกแน่นอนนะครับก็มีหลายคนครับทานพวกนี้มา 4-5 ปีแล้วก็ผมมาช่วยดูแลให้มาแก้ไขให้ตอนนี้ผอมเพรียวกันไปเยอะแล้วนะครับคราวนี้นะครับ การเลือกโปรตีนที่ดีสำหรับชาวคีโตนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมให้หลักการไว้3ข้อหลักๆแล้วกัน 1. จะต้องเป็นโปรตีนที่ติดมันบ้างใช้คำว่าติดมันบ้างนะครับไม่ใช่ให้ท่านไปกินมันหมูนะคือบางคนบอกว่าทานคีโตแล้วต้องไปกินไขมันเยอะๆบอกไม่ใช่คือติดมันบ้างหรือเลือกส่วนที่มันไม่ใช่เนื้อแห้งๆนะครับอันที่2นะครับก็คือจะต้องเป็นแบบออร์แกนิกนะครับมาจากธรรมชาตินั่นเองครับแล้วก็เช่นถ้าเป็นไข่ก็เป็นไข่ที่เป็นออร์แกนิกเนื้อสัตว์เป็นออร์แกนิกนะครับไม่ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ใส่สารต่างๆมันก็ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับและอันที่3จะต้องไม่เป็น process หรือผ่านกระบวนการต่างๆจนเราดูไม่ออกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อวัวเนื้อปลาเป็นผงมาเป็นแบบหีบห่อซีลมาแช่แข็งสูญญากาศมานะครับแล้วก็แบบส่งมาแบบดูไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อสัตว์อะนะครับแบบนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับข้อแรกถามว่าทำไมผมถึงต้องแนะนำให้มีไขมันติดอยู่บ้างเพราะว่าโปรตีนที่ไม่มีไขมันเนี่ยเมื่อเทียบกับโปรตีนที่มีไขมันติดอยู่บ้างอย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับโปรตีนที่ไม่มีไขมันจะกระตุ้นอินซูลินสูงกว่านะครับ ทั้งที่ท่านคิดว่ามันน่าจะดีแล้วมันก็ไม่ค่อยอร่อยอ่ะมันแห้งอ่ะ <laughs> นะฮะ ซึ่ง ติดมันเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่ากระตุ้นอินซูลินน้อยกว่าอร่อยกว่านะครับทำให้รู้สึกมีความสุขมากกว่าเวลาทานนะครับท่านอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องกินหนังไก่แต่ให้เลือกไก่ส่วนสะโพกหรือไก่ส่วนน่องแทนที่จะเลือกอกไก่นะครับใครอยากกินอกไก่ผมไม่ว่านะฮะแต่ว่าเลือกส่วนอื่นบ้างนะครับหรือว่าเนื้อหมูนะครับท่านก็อาจจะเลือกสันนอกบ้างนะครับหรือติดมันบ้างนิดหน่อยเนื้อวัวท่านอาจจะเลือกไขมันแทรกบ้างแต่อย่างน้อยต้องแนะนำว่าเป็นวัวที่เลี้ยงโดยหญ้านะครับเขาเรียก grass fed beef นะฮะจะดีกว่า grain fed beef นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับไข่นะครับก็ควรจะเลือกที่เขาเรียกว่า pasture raised หรือว่าเลี้ยงในทุ่งและเป็นออร์แกนิกนั่นเองนะครับรวมทั้งทุกอย่างเนี่ยถ้ามันเป็นออร์แกนิกได้ก็ดีบางท่านบอกโอ้โหมันแพงผมไม่ใช้คำว่าแพงกับของแบบนี้ฮะผมใช้คำว่าราคาสูงเพราะมันสูงเหมาะสมกับชีวิตที่มีค่าของท่านนะครับท่านอย่าเอาเงินไปนั่งซื้อยาบำรุงอะไรต่างๆเลยไปซื้ออาหารดีๆมากินนะครับท่านจะได้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมกับกินอาหารที่ดีและมีความสุขไปตลอดชีวิตนั่นเองครับอาหาร process ต่างๆอาหารใส่ถุงต่างๆอาหารแป้งต่ำแป้งสูงต่างๆน้ำตาลสูงลดละเลิกนะครับชีวิตท่านจะได้ยอดเยี่ยมอย่างที่ท่านคาดหวังครับโอเคครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับคุณดีสุขภาพดีตลอดชีวิตทุกๆคนครับอย่าลืมครับ แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรสู้ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจคอร์ส Ketogenic Diet for New Life นะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วก็หุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับด้วย Ketogenic Diet เนี่ยแหละครับแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเลยครับก็มีเพื่อนๆนะฮะเกือบพันคนแล้วนะครับก็ happy กันมากๆที่อยู่ในคลาสนะครับลุยกันมาแบบเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีพร้อมหุ่นดีไปด้วยกันนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้ท่านในทันทีนะครับส่วนใครบอกว่า ไม่ค่อยกล้าที่จะทาน ketogenic อะแต่ว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากที่จะได้หุ่นดีเหมือนกันแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับก็มีคอร์สนะครับที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นยืดหยุ่นเรียกว่า metabolic flexibility นั่นเองซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไตเสื่อมระยะต้นนะครับซึ่งค่าไตไม่ได้แย่มากนะก็สามารถที่จะทานได้เพื่อควบคุมน้ำหนักแล้วไม่ให้โรคของเรานั้นเป็นแย่ขึ้นนะครับและถ้าโชคดีครับโรคที่ท่านเป็นอยู่อาจจะลดยาได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตด้วยนั่นเองครับก็ถ้าใครสนใจก็พิมพ์สนใจเช่นกันครับแล้วก็จะมีรายละเอียดจากแอดมินส่งไปให้ท่านในทันทีนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย